คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้คลิปที่ออกมาหลายคลิปพอสมควร TikTok นั่นแหละซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวคงจะโพสต์เอาไว้ใน TikTok ส่วนตัว
ครับ
แล้วก็โดนเพจอะไรต่างๆดึงออกมาแล้วก็แชร์ถามถึงความเหมาะสมว่าเนี่ยคุณปาร์ตี้กันแบบนี้ มันเกิดขึ้นในโรงพยาบาลแน่ล่ะเพราะข้างหลังเนี่ยมันชัดเลยนะคะว่าไม่ใช่ที่พักแล้วที่สุดแล้ววันนี้มีการประชุมและแถลงข่าวเหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจริงๆล่าสุดวันนี้วงใหญ่เลยค่ะแถลงใหญ่โดยสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือหนึ่งเลยเขาบอกว่าโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลเอกชนชี้แจงแบบนี้ก่อนนะไม่ใช่โรงพยาบาลของรัฐพอไปเรียกตรวจสอบอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าจริงๆที่อยู่ในเหตุการณ์มี17คน
ครับ เยอะมาก
แล้วตอนแรกเนี่ยบอกพักงานหมดละแล้วก็น้องพนักงานน้องพยาบาลบางคนเนี่ยจบมาได้แค่ปีเดียวแต่วันนี้คนที่อยู่ในคลิปไม่มีใครโผล่มาเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อหลังจากนั้นพอมีการตรวจสอบอะไรต่างๆเสร็จสับปุ๊บเนี่ยก็ได้สั่งให้มีการสอบสวนภายในโรงพยาบาลแล้วก็พักงานเบื้องต้นก่อนสำหรับพนักงานมือใหม่ป้ายแดงที่น้องอาจจะไม่รู้กฎระเบียบภายในโรงพยาบาลดีนัก
อืม
ซึ่งล่าสุดเนี่ยหลังจากที่มีการแถลงช่วงเช้าเห็นบอกว่ามีความเคลื่อนไหวช่วงบ่ายด้วยเนื่องจากว่าผู้บริหารของโรงพยาบาลก็ต้องนั่งประชุมใหญ่เหมือนกันนะคะและล่าสุดเห็นบอกว่าท่านผอ.โรงพยาบาลแถลงเหตุผลอะไรต่างๆพักงาน17คนแล้วที่สำคัญเห็นบอกว่ามีบางคนลาออกเลยนะ
อืม คือเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะเนื่องจากว่าทั้ง17คนเอาจริงๆมีความผิดตามพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เขาห้ามดื่มในสถานพยาบาลและห้ามจำหน่ายแต่ภาพเนี่ยมันปรากฏชัดเจนล่าสุดก็คือนายแพทย์ชัชรินทร์ปิ่นสุวรรณผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชธานีอันนี้เปิดเผยชื่อได้แล้วเพราะว่าเจ้าตัวออกมาแถลงด้วยตัวเองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดเมื่อวันที่30ธันวาตอนประมาณ5โมงเย็นทราบเรื่องหมดแล้วแล้วหลังจากที่มีคำสั่งพักงานทั้ง17คนณเวลานี้น้องพยาบาลคนที่อยู่ในคลิปที่กระดกเบียร์เนี่ยนะฮะเครียดมากแสดงความเสียใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไปขอโทษและขอแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกลองไปฟังเสียงของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลดูฮะ
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นะครับผมในนามของผู้บริหารของโรงพยาบาล ก็แสดงความเสียใจนะครับแล้วต้องขอโทษ ผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยประชาชนด้วยนะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ทางโรงพยาบาลพอทราบเรื่องก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเหตุการณ์เกิดเมื่อวัน ช่วงเวลา 17 นาฬิกา ของวันที่ 30 ธันวาคม 2565 หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วก็ได้เห็นทางโซเชียลมีเดียนะครับทางผู้บริหารของโรงพยาบาลก็ได้ดำเนินการ สอบสวนทันทีเลยในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงวันหยุด ก็ได้ดำเนินการโดยที่ ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในวันนั้นพักงานก่อนนะครับซึ่งขณะนี้ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกของการทำงานในวันเปิดการทำงาน
ล่าสุดวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราไปสำรวจบรรยากาศที่โรงพยาบาลเพราะการพักงานบุคลากร
ก็
17 คนไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เนี่ยเอาจริงพนักงานต่างๆเนี่ยอาจจะมีน้อยอยู่แล้วด้วย
ครับ
วันนี้เราไปเจอคนแถวๆโรงพยาบาลก็แล้วกันน้องต้นปฏิภาณไปถามบอกว่าเนี่ยเห็นคลิปแล้วหรือยังเขาบอกว่าเอาจริงนะคุ้นหน้าคุ้นตาเลยหลายคนแต่ก็ไม่คิดว่าจะมีการเหมือนกับไปปาร์ตี้สังสรรค์กันในโรงพยาบาลแบบนี้คือปกติแล้วเนี่ยในโรงพยาบาลจะมีร้านสะดวกซื้ออยู่พนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ยค่ะถ้าเขาคิดจะกินอะไรพวกนี้นะเขายังต้องออกมาข้างนอกเลย
ครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องๆอาจจะไม่รู้กฎหรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งจะมาใหม่อยู่ได้แค่1 ปีก็เห็นใจนะคะเพราะโรงพยาบาลนี้เนี่ยไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสีย
แต่ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
ใช่ไม่ได้รู้จัก
พอเราดูคลิปแล้วเรามองว่ายังไงบ้าง
ก็ยังไงอ่ะ
เหมาะสมไหม
มันดูไม่ดีอ่ะ เพราะมันที่ในโรงพยาบาลใช่ไหมมันไม่สมควรที่จะกินเป็นที่รักษาคนอ่ะ
ถ้าไปกินข้างนอกอะไรก็แล้วแต่เลย
ใช่ใช่ ขนาด เด็กเซเว่นในโรงพยาบาลเนี่ยเขายังมาขออนุญาตกินข้างนอกเลย
ถ้าจะกินก็ต้องออกมาข้างนอกเลย
อ่าใช่วันก่อนยังเขายังขออนุญาตมากินข้างนอกอ่ะขอพื้นที่กิน เพราะเขาไม่กล้ากิน
โรงพยาบาลเข้มงวดกวดขันเรื่องแอลกอฮอล์ไหมที่ผ่านมาเท่าที่เราเห็น
ก็เขาก็เคร่งงวดอยู่นะ
31วันที่1ที่ผ่านมาครับพี่มี ผู้มาใช้บริการเยอะไหม
นี่คือชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะแต่ถามว่าแล้วสุดท้ายเอาจริงๆคือความผิดเนี่ยโรงพยาบาลต้องรับผิดชอบด้วยไหมเบื้องต้นโรงพยาบาลต้องรับผิดชอบด้วยนะฮะเพราะถือว่าปล่อยปละละเลยประเด็นนี้แหละคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกเลยบอกว่าคือถ้ามันเป็นโรงพยาบาลเอกชนความเข้มงวดมันก็ไม่เท่าของรัฐอยู่แล้วอันนี้คือในมุมของคุณอนุทินนะเพราะของรัฐมีกฎระเบียบชัดเจนซึ่งบทลงโทษต่างๆมันก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหารโรงพยาบาลคงจะมีการตักเตือนว่ากล่าวตามความเหมาะสมซึ่งนายจ้างเองก็คือทางโรงพยาบาลเอกชนคงจะต้องพิจารณากันลองไปฟังดูฮะ
อืม ค่ะ
ก็คงเป็นการคะนองไม่ คงไม่ได้ก็เป็นเรื่องของ นายจ้างอะนะว่า โรงพยาบาลเอกชนต้องทำหมดแล้วก็เขาก็คงคะนอง วันปีใหม่ดื่มหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะมาโชว์ไว้แต่ก็โอเคมันก็ไม่ได้มีเหตุอะไรและเป็นภาคเป็นโรงพยาบาลเอกชนด้วยนะครับ
เรื่องนี้ได้ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมค่อนข้างสูงเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลแล้วมีการ ภาพที่เผยแพร่ออกมาคือมีการดื่มอาจจะคล้ายๆกับ
ไม่หรอกของเราในสถานที่ราชการดื่ม ถ้าจะเทียบกับ โรงพยาบาลของรัฐเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เพราะว่าในสถานที่ราชการในขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันมีกฎเกณฑ์ว่าห้าม ดื่มสุรา
คือท่านอนุทินอาจจะติดตามข่าวแต่อาจจะไม่ได้ดูคลิปไง
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ว่าอาจจะแค่ยกโชว์เฉยๆหรือเปล่า
อ๋อในขวดเป็นน้ำเปล่าหรือเปล่าน้องบางคนอาจจะจัดฉากแต่ว่าล่าสุดน้องก็ลาออกไปแล้วนะคะ
ครับ
รู้เท่าไม่ถึงการนะเนาะจบเรื่องนี้
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป 34 HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย